ครับจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการจัดงานศพนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าพูดถึงการจัดงานศพที่ค่อนข้างแปลกเนี่ยเราเคยนำเสนอมาหลายอย่างแล้วนะะไม่ว่าจะเป็นแจกของแจกอาหารอ่า
ใช่ แจกของ เอาของมาเป็น ทำเป็นดอกไม้ในประดับงานศพอะไรแบบนี้
อ่ะก็มีนะครับหรือว่าในช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหมก็เอาอาหงอาหารมาติดไว้อ่ะก่อนขึ้นเมรุแล้วก็หยิบกันไปอะไรแบบนี้
ใช่ เออช่วยกันไป
แต่ว่าวันนี้ก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
มีการจัดรำวงแบบย้อนยุค
ฮะ
เต้นแบบสุดสวิงลิงโก้
ในงานศพ
ในงานศพนี่แหละฮะสาเหตุที่ต้องจัดงานแบบนี้เป็นเพราะอะไรนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับ
จริงเหรอ?
เนี่ยแหละ เอออย่าห้ามอย่าห้ามพี่
<chuckles> นี่คืองานศพจริง ๆ เหรอพี่แบงค์เออ
นี่งานศพเนี่ยครับโอ้โหดูเถอะสุดสวิงริงโก้ทีเดียวนะครับเป็นบรรยากาศในงานศพจริงๆครับแล้วก็ไม่ใช่งานวัดหรือว่าเทศกาลรื่นเริงอะไรนะครับ
อืม
ซึ่งทางลูกหลานแล้วก็ญาติพี่น้องของคุณพ่อแหลมคงทองครับร่วมกันจัดขึ้นเป็นการรำลึกถึงการจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมานะครับ
ค่ะ อืม
ก็มีทั้งประดับประดาสถานที่ด้วยน้ำตกและนกกาที่พ่อแหลมชื่นชอบนะครับส่วนด้านนอกฮะมีเวทีรำวงเวียนครกหรือว่ารำวงย้อนยุคนะฮะมีนักร้องมีหางเครื่องมีแดนเซอร์โอ้ยนางรำเนี่ยจัดเต็ม
จัดเต็มจริงเออ
เออเหมือนงานรื่นเริงมหรสพอะไรประมาณแบบนี้นะครับซึ่งก็สร้างความสนุกสนานครับให้กับแขกที่มาร่วมงานบางคนอดใจไม่ไหวฮะกระโดดขึ้นเวทีรอบนี้เหมารอบนี้เหมา
ค่ะ อา ขอ ขอขึ้นไปด้วยแล้วกันอา
เออ ขอเหมาสามเพลงรวดฮะจากน้องเอ๋ยฮะสาวสมุทรปราการ
<chuckles> ได้ค่ะ
รอบนี้ขอเหมาไว้นะฮะ
สามบทเพลง
สามบทเพลงนะครับซึ่งคุณสมปองคงทองครับลูกชายของคุณพ่อแหลมบอกแบบนี้ว่าก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตนั้นนะฮะคุณพ่อมีการสั่งเสียเอาไว้ครับขอให้มีรำวงย้อนยุคในงานด้วยเพราะอยากสร้างสีสันและก็ความสนุกสนานให้กับแขกนะครับพอแขกมาเนี่ยไม่อยากให้แขกร้องไห้
อืม อา แหม
อยากให้แขกมีความสุขไม่เหงาไม่เศร้าแล้วก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนด้วยนะครับอ่ะคุณพ่อแหลมนี่นะฮะเสียชีวิตนะฮะด้วยโรคชราน้องเอ๋ย
อืม
ด้วยวัย เก้าสิบหกปีโอ้โห
โอ้โฮอายุยืนอยู่นะ
อายุยืนเหมือนกันนะครับซึ่งการเสียชีวิตนี้ก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับพอเสียชีวิตปุ๊บลูกหลานก็ไม่พลาดฮะทำตามคำสั่งเสีย
อา
ต้องจัดงานรำวงย้อนยุค
ใช
จัดเต็ม่ยิ่งใหญ่อย่างอลังการนะครับซึ่งหลังพิธีสวดอภิธรรมศพเสร็จนะฮะดนตรีก็เริ่มบรรเลงจากจังหวะเบาๆนะฮะต้องรอดูให้พระออกจากวัดไปก่อนอ่าออกจากพิธีไปก่อนนะฮะจากนั้นนะจากจังหวะเบาๆค่อยๆออกสเต็ปเบาๆโยกนิดๆหน่อยๆก็เริ่มเป็นสามช่าอ่า
ให้พ่อแหลม เริ่มก่อน อา ค่ะเริ่มมาแล้ว
ขยับมาปุ๊บอ่าคราวนี้ก็เต็มที่เลยฮะอย่างเต็มรูปแบบนะครับซึ่งงานรำวงเวียนครกหรือว่างานรำวงย้อนยุคนะฮะจัดแค่คืนเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ลูกชายกันหน่อยครับ
อืม อืม ครับบ้านศพแม่มาสามปีก่อนก็มีครับ งานวัดงานรื่นเริงจะมีมรสพรำวงส่วนมากครับ
ค่ะแล้วงาน
จะให้ชาวบ้านได้กลุ่มเกลียวกันชุมชนได้สนุก
ทำไมถึงจัดให้มีมหรสพในงานพ่อคะ
อ๋อ คุณพ่อชอบครับ
ตอนท่านมีชีวิตอยู่ท่านได้ไปดูดนตรี
ท่าน ชอบท่านท่านชอบหมอลำวงชอบไปดูลำวง ครับ
มีการสั่งไว้ก่อนตายไหมคะว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นอะไรไปให้มีดนตรีมีมหรสพในในงานด้วย
เคยเคยตรังแกชอบแกชอบครับ
ก็เลยจัด
อืมก็เป็นคำสั่งเสียของคุณพ่อตอนคุณพ่อมีชีวิตอยู่ก็ชอบรำวงอะไรแบบนี้ไปอ่า
อืม ครับ ครับ คืออย่างตอนที่แบบคุณยายพี่เสียนะเขาก็จะมีแบบเปิดเพลงเหมือนซอสตริงอ่ะเป็นแบบเครื่องดนตรีพื้นเมืองล้านนา
อืม อ๋อ ที่เขาชอบอะไรแบบนี้
คืนสุดท้ายก็จะเปิดแบบโอ้โหดังสนั่นเลยฮะเออ
อ่า ก็ไม่อยากให้บรรยากาศมันเศร้าเกินไปด้วยแหละ
ครับลูกหลานก็ร้องไห้ก็ยืนแดนยืนเต้นกันโหสนุกสนานนะฮะ
อื ม เอออ่ะก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนำมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะคะ